สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ต้องบอกว่าหลายคนอาจจะรัก อีกหลายคนอาจจะเกลียด แต่ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า เขาคือปรากฏการณ์ของวงการฟุตบอล ใช่แล้วครับ เรากำลังจะพูดถึง Cristiano Ronaldo เวลาเราพูดถึงโรนัลโดเนี่ย ภาพที่ลอยขึ้นมาในหัวคืออะไรครับ เครื่องจักรถล่มประตู นักกีฬาที่มีระเบียบวินัยสูงปรี๊ด หุ่นยนต์ลูกหนัง แชมเปี้ยนผู้ยิ่งใหญ่ เศรษฐีพันล้าน โหย สารพัดคำยกยอปอปั้นใช่ไหมครับ หนังสือพิมพ์ทุกฉบับ สื่อทุกสำนัก ต่างประโคมข่าวความสุดยอดของเขา แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า ภายใต้หน้ากากของเทพบุตรลูกหนังที่สมบูรณ์แบบคนนี้ มันมีด้านมืดอะไรซ่อนอยู่บ้างหรือเปล่า วันนี้ล่ะครับ เราจะทำตัวเป็นนักสืบ จะมาขุดคุ้ย แฉ เจาะลึก ทุกซอกทุกมุมของ ซี อาร์ เจ็ด ที่คุณอาจจะไม่เคยรู้ หรืออาจจะเคยได้ยินมาบ้าง แต่ไม่เคยมีใครเอามาเล่าแบบจัดเต็ม ยาวๆ มันๆ แบบนี้มาก่อน เพราะนี่คือ ด้านมืดของ Cristiano Ronaldo เทพบุตรในคราบซาตาน หนึ่ง กำเนิดไอเด็กขี้แย้แห่งมาเดรา ก่อนที่เราจะไปพูดถึงความเกรี้ยวกราด ความอีโก้ หรือเรื่องฉาวๆของพี่โดในปัจจุบันเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นก่อนครับ เกาะมาเดรา ประเทศโปรตุเกส ดินแดนที่สวยงาม แต่สำหรับครอบครัวโดสซันโตสอาเวโร ชีวิตมันไม่ได้สวยงามเหมือนวิวทิวทัศน์เลย โรนัลโดเกิดมาในครอบครัวที่พูดตรงๆคือยากจนครับ คุณพ่อโชเซ่ดินิสอาเวโร เป็นคนสวนที่ติดเหล้าอย่างหนัก ส่วนคุณแม่มาเรียโดโลเรส เป็นแม่ครัวและแม่บ้านที่ต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัว พี่น้องสี่คนต้องแชร์ห้องนอนด้วยกัน เตียงเดียวกัน คิดดูสิครับ ชีวิตโคตรจะลำบาก และไอ้ความลำบากนี่แหละครับ ที่หล่อหลอมปีศาจในตัวเขาขึ้นมา เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องบอกว่ามันหล่อหลอมความกระหายที่จะเอาชนะต่างหาก เพื่อนบ้านและเพื่อนร่วมทีมในวัยเด็กของเขาเล่าเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า คริสเตียโนตัวน้อยๆ เนี่ย ขี้แพ้ชวนตีและขี้แย้สุดๆ จริงๆ นะครับ เขาได้ฉายาว่า Cry Baby หรือไอเด็กขี้แย้ เพราะถ้าเพื่อนไม่ส่งบอลให้ ถ้าเขายิงพลาด หรือถ้าทีมแพ้ พี่แกจะร้องไห้โฮกลางสนามเลย มันไม่ใช่การร้องไห้แบบเสียใจธรรมดานะครับ แต่มันคือการร้องไห้ด้วยความโกรธและคับข้องใจ ที่ตัวเองไม่สามารถควบคุมทุกอย่างให้เป็นไปดั่งใจได้ เห็นแววด้านมืดตั้งแต่เด็กเลยไหมล่ะครับ ความเกลียดชังความพ่ายแพ้มันฝังรากลึกใน ดี เอ็น เอ ของเขาตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ มีเรื่องเล่าว่าตอนเขาอายุประมาณ แปดถึงเก้า ขวบเนี่ย ทีมของเขาชื่อว่าอันโดรินยา ซึ่งพ่อของเขาทำงานเป็นคนดูแลชุดแข่งอยู่ ไปแข่งกับทีมที่เก่งกว่าและโดนนำไป สอง สองศูนย์ ตอนพักครึ่งโรนัลโดร้องไห้สะอึกสะอื้นไม่หยุดเลยครับ โค้ชต้องเข้ามาปลอบแล้วบอกว่าเราพลิกกลับมาชนะได้ ซึ่งในครึ่งหลังเนี่ย ไอเด็กขี้แย้คนนี้ก็ลุกขึ้นมาวิ่งสู้ฟัด ยิงไป สอง ประตู พาทีมกลับมาชนะ สาม ต่อ สอง เห็นไหมครับ ความเกรี้ยวกราด ความไม่ยอมแพ้ และน้ำตา มันเป็นส่วนผสมที่อยู่กับเขามาตั้งแต่ต้น มันคือเชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนให้เขามาถึงจุดนี้ได้ แต่มันก็เป็นเหมือนดาบสองคม ที่สร้างทั้งความสำเร็จและปัญหาให้กับเขามาตลอดทั้งชีวิตค้าแข้ง ซึ่งเราจะค่อยๆเจาะลึกกันไปทีละประเด็น ไปกันต่อเลยครับ สอง. โรงละครแห่งความฝันและการพุ่งล้ม เอาล่ะครับ วาร์ปมาที่ปี สองพันสาม ไอ้หนุ่มน้อยจอมสับจากสปอร์ติ้งลิสบอนย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว สิบสองจุดสองสี่ ล้านปอนด์ กลายเป็นวัยรุ่นที่ค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษในตอนนั้น พร้อมกับได้รับเสื้อเบอร์ เจ็ด ในตำนานต่อจากเดวิดแบ็คแฮม กดดันไหมล่ะ โคตรกดดัน ช่วงแรก ๆ ที่อังกฤษเนี่ย โรนัลโดเหมือนลูกหมาหลงทางเลยครับ รูปร่างก็ผอมแกร่ง เล่นบอลก็เน้นโชว์ สับขาหลอกไป สิบ ทีแต่ไม่ไปไหน โดนกองหลังพรีเมียร์ลีกที่ตัวยังกับตู้เย็นเตะกลิ้งเป็นลูกขนุนอยู่บ่อยๆ และนี่แหละครับ คือจุดกำเนิดของด้านมืดที่แฟนบอลทั่วโลกเริ่มหมั่นไส้เขาเป็นครั้งแรก นั่นก็คือ ศิลปะแห่งการพุ่งล้ม หรือ dribbling นั่นเอง โอ้โห ดูแต่ละช็อตสิครับ แค่ลมพัดก็ปลิวแล้วมั้งเนี่ย คือต้องยอมรับว่าช่วงนั้นเขายังไม่แข็งแกร่ง และโดนเตะหนักจริง ๆ แต่หลายครั้งหลายครามันเกินเบอร์ไปมากครับ การทิ้งตัว การดีดขา การทำหน้าเจ็บปวดราวกับกระดูกหัก มันคือการแสดงที่ทำให้แฟนบอลทีมตรงข้าม รู้สึกว่าไอ้นี่มันขี้โกง มันมีเหตุการณ์คลาสสิกที่แฟนบอลอังกฤษจำไม่ลืมเลย คือฟุตบอลโลก สองพันหก รอบ แปด ทีมสุดท้าย อังกฤษเจอกับโปรตุเกส เวนรูนี่เพื่อนร่วมทีมแมนยูของเขาไปย่ำใส่ริคาโด คาวันโย แล้วโรนัลโดก็เป็นคนแรกที่วิ่งเข้าไปโวยวายกับกรรมการ กดดันให้แจกใบแดงให้รูนี่ และพอรูนี่โดนไล่ออกจริง ๆ กล้องจับภาพได้ว่าโรนัลโดขยิบตาไปที่ซุ้มม้านั่งสำรองของโปรตุเกส ช็อตนั้นช็อตเดียวทำให้เขากลายเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของเกาะอังกฤษไปเลยครับ หนังสือพิมพ์พาดหัวตัวเท่าบ้านว่า ไอ้ขี้โกง คนทรยศ ตอนกลับมาเปิดฤดูกาลใหม่กับแมนยูเนี่ย เขาโดนแฟนบอลทีมอื่นโห่ทุกครั้งที่จับบอลเลยนะครับ แต่ถามว่าเขาสนใจไหม ไม่เลย เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเล่าว่าเขาเรียกโรนัลโดกับรูนี่มาคุยกัน ซึ่งทั้งสองคนก็เคลียร์ใจกันได้ แต่สำหรับแฟนบอลมันคือตราบาปไปแล้ว มันคือภาพจำของความเจ้าเล่ห์และการทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะ แม้กระทั่งการหักหลังเพื่อนร่วมสโมสรในเวทีทีมชาติตาม นี่แหละครับ วิงเกตอันลือลั่น แต่มันก็เป็นอีกครั้งที่ด้านมืดของเขาผลักดันให้เขาแข็งแกร่งขึ้น เสียงโห่จากแฟนบอลทีมอื่น กลายเป็นพลังให้เขาอยากจะยิงประตูใส่หน้าพวกนั้น ฤดูกาล สองพันหกถึงสองพันเจ็ด หลังจบบอลโลกปีนั้น เขาพัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดด ยิงไป ยี่สิบสาม ประตูในทุกรายการ พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก มันเหมือนเป็นการตอกหน้าทุกคนว่า โห่ไปเถอะ ยิ่งโห่กูยิ่งยิง นี่แหละครับความจิตของพี่โดเขา สาม อีโก้ขนาดมหึมานักกรุงมาดริด หลังจากประสบความสำเร็จทุกอย่างกับแมนยูแล้ว ปี สองพันเก้า โรนัลโดก็ได้ย้ายทีมสมใจอยากไปอยู่กับเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวสถิติโลก แปดสิบ ล้านปอนด์ ที่นี่แหละครับ คือเวทีที่อัตตาหรืออีโก้ของเขาได้เบ่งบานจนถึงขีดสุด ที่มาดริดเขาไม่ได้เป็นแค่นักฟุตบอลอีกต่อไป เขาคือแบรนด์ เขาคือศูนย์กลางของจักรวาล และเขาก็ทำตัวแบบนั้นจริง ๆ เรามา list พฤติกรรมด้านมืดที่เกิดจากอีโก้ของเขาสมัยอยู่มาดริดกันดีกว่าครับ หนึ่ง. ราชาแห่งการโวยวาย อันนี้คือ signature เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิงนกตกปลาด้วยตัวเอง แล้วหันไปโวยเพื่อนว่าทำไมไม่วิ่งหาช่อง เพื่อนยิงเข้า แต่ตัวเองไม่ได้ยิง ก็ทำหน้างอหงุดหงิด ไม่ยอมไปดีใจด้วยเต็มที่ หรือจังหวะที่ทีมได้ประตู แต่ตัวเองไม่มีส่วนร่วม ก็จะเห็นเขาเดินหน้าเซ็งๆ เหมือนทีมโดนยิง มีคลิปหนึ่งที่อัลบาโร อาเบลัวยิงประตูได้แบบง่ายๆ จากการที่บอลคลุกคลิกมาเข้าทาง แทนที่จะดีใจกับเพื่อน โรนัลโดกลับเตะบอลอัดตาข่ายด้วยความโมโหที่ตัวเองยิงไม่ได้ มันชัดเจนมากว่าความสำเร็จของทีม บางครั้งก็ไม่สำคัญเท่าความสำเร็จของกู สอง. ไม่ยอมรับความผิดพลาด เคยเห็นโรนัลโดยอมรับไหมครับว่าตัวเองยิงไม่ดีหรือตัดสินใจพลาด ยากมาก ส่วนใหญ่เขาจะโทษสนาม โทษลม โทษกรรมการ หรือโทษเพื่อนร่วมทีม มันเป็นนกลไกป้องกันตัวเองของคนที่มีอีโก้สูงปรีด คือฉันไม่มีวันผิด ถ้ามันออกมาไม่ดี แสดงว่าต้องมีปัจจัยอื่นที่ทำให้มันไม่ดี สาม. ท่าดีใจในตำนานที่เขาทำใส่แฟนบอลบาร์เซโลนาที่แคมป์นู มันคือการประกาศศักดาที่เต็มไปด้วยความหยิ่งผยอง ใจเย็นๆพวก กูอยู่นี่แล้ว มันคือท่าที่บ่งบอกตัวตนของเขาได้ดีที่สุด กูคือผู้ยิ่งใหญ่ กูคือคนที่มาเพื่อดับฝันของพวกมึง แฟนมาดริดรักท่านี้แทบคลั่ง ส่วนแฟนทีมอื่นก็เกลียดเข้าไส้ มันคือการแบ่งขั้วที่ชัดเจนที่สุด สี่. ศึกสายเลือดกับแกเรตเบล เรื่องนี้เป็นมหากาพย์เลยครับ ตอนที่มาดริดทุ่มเงินสถิติโลกซื้อแกเรตเบลมา สื่อก็ประโคมข่าวว่าเบลจะมาเป็นทายาทของโรนัลโด
แน่นอนว่าราชาย่อมไม่พอใจที่จะมีใครมาเทียบรัศมี มีหลายจังหวะในสนามที่เห็นได้ชัดว่าโรนัลโดเลือกที่จะไม่ส่งบอลให้เบลในตำแหน่งที่ดีกว่า แต่เลือกที่จะยิงเอง ทั้งๆที่มุมมันยากกว่าเยอะ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เต็มไปด้วยความตึงเครียด มันไม่ใช่สงครามเย็น แต่มันคือการแผ่รังสีอำมหิตใส่กันในสนาม ใครเด่นกว่าคนนั้นรอด อีโก้ของเขาเนี่ยมันก็มีข้อดีนะครับ มันทำให้เขาไม่เคยพอใจกับความสำเร็จของตัวเอง กดดันตัวเองให้ต้องเก่งขึ้นทุกวันวันๆแต่ในขณะเดียวกันมันก็สร้างบรรยากาศที่เป็นพิษในห้องแต่งตัวได้เหมือนกัน เพื่อนร่วมทีมหลายคนต้องเล่นภายใต้ความกดดันว่าต้องส่งบอลให้โรนัลโดนะ หรืออย่าทำให้โรนัลโดไม่พอใจนะ ซึ่งมันไม่ใช่สปิริตของทีมที่ดีเท่าไหร่ มันเหมือนกับว่าทีมเรอัลมาดริดมีดวงอาทิตย์อยู่ดวงเดียว และดาวเคราะห์ทุกดวงต้องโคจรรอบเขาเท่านั้น
สี่. สงครามเย็นกับเมสซี่ และสงครามจริงกับทุกคน พูดถึงโรนัลโดจะไม่พูดถึงคู่ปรับตลอดกาลของเขาอย่างลีโอเนลเมสซี่ได้ยังไง นี่คือ rivalry ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์วงการกีฬาเลยก็ว่าได้ครับ ด้านมืดในเรื่องนี้คืออะไร คือความหมกมุ่นครับ โรนัลโดหมกมุ่นกับการที่จะต้องเหนือกว่าเมสซี่ในทุกๆด้าน จำนวนประตู จำนวนถ้วยรางวัล รางวัลบัลลงดอร์ ทุกอย่างคือสนามรบ มีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อเมสซี่ เขียนโดยนักข่าวสเปนิชชื่อกิลเยมบาลาเก้ เขาอ้างแหล่งข่าววงในของเรอัลมาดริดว่า ในห้องแต่งตัวเนี่ย โรนัลโดกับเพื่อนๆของเขาจะมีคำด่าที่ใช้เรียกเมสซี่โดยเฉพาะ คำนั้นคือ motherfucker ตัวเล็กๆ แล้วถ้าเห็นนักเตะมาดริดคนไหนไปคุยกับเมสซี่ คนนั้นก็จะโดนด่าด้วยคำเดียวกัน แน่นอนว่าโรนัลโดออกมาปฏิเสธข่าวนี้นะครับ แต่มันก็แสดงให้เห็นถึงความเกลียดชังที่อยู่เบื้องหลังการแข่งขันของทั้งคู่สำหรับแฟนบอลมันคือความบันเทิงที่เราได้เห็นเทพสององค์ฟาดฟันกัน แต่สำหรับตัวเขาเองมันอาจจะเป็นนรกดีๆ นี่เอง ที่ต้องตื่นมาแล้วคิดว่า วันนี้เมสซี่จะยิงกี่ลูกวะ กูต้องยิงให้ได้มากกว่ามัน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ในที่สาธารณะดูเหมือนจะเคารพซึ่งกันและกันนะครับ แต่เบื้องหลังมันคือสงครามจิตวิทยาล้วนๆ โรนัลโดเคยให้สัมภาษณ์ว่า การมีเมสซี่อยู่ทำให้ผมเป็นนักเตะที่ดีขึ้น และการมีผมอยู่ก็ทำให้เขาเป็นนักเตะที่ดีขึ้นเช่นกัน ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่ถ้ามองในมุมมืดมันก็คือการยอมรับไกลๆว่าชีวิตของเขาถูกผูกติดอยู่กับเงาของชายอีกคนหนึ่ง ซึ่งสำหรับคนที่มีอีโก้สูงอย่างโรนัลโด นั่นคือสิ่งที่น่าทรมานที่สุด นอกจากเมสซี่แล้ว โรนัลโดยังมีปัญหากับคนอื่นไปทั่ว ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการทีมอย่างโชเซ่มูรินโญ่ที่เคยเป็นลูกพี่ที่รักกันปานจะกลืนกิน แต่สุดท้ายก็แตกหักกันที่มาดริด เพราะมูรินโญ่ไปวิจารณ์แท็กติกของเขา หรือราฟาเอลเบนิเตสที่เข้ามาคุมมาดริดได้ไม่นานก็ต้องกระเด็นไป เพราะมีข่าวว่าโรนัลโดไม่พอใจวิธีการซ้อมของเขา ถึงกับเคยพูดใส่หน้าเบนิเตสว่า บอกให้ยิงเข้ากรอบบน ทำไมไม่สอนวิธียิงให้มันดีๆไปเลยล่ะ แรงไหมล่ะ หรือแม้กระทั่งกับสโมสรของตัวเอง การย้ายออกจากเรอัลมาดริดของเขาเนี่ย มันไม่ได้จบสวยเลยนะครับ เขารู้สึกว่าประธานสโมสรอย่างฟลอเรนติโนเปเรสไม่ได้ให้ความเคารพเขาเท่าที่ควร ไม่ได้มองว่าเขาคือตำนาน แต่เป็นแค่สินทรัพย์ที่พร้อมจะขายทิ้งเมื่อราคาตก การให้สัมภาษณ์หลังเกมนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกปี สองพันสิบแปด ที่บอกเป็นนัยยะว่าจะย้ายทีม มันคือการหักหน้าสโมสรอย่างรุนแรง เขาไม่สนว่าทีมเพิ่งจะได้แชมป์ เขาแคร์แค่ความรู้สึกของตัวเองเท่านั้น นี่คือด้านมืดของความทะเยอทะยานที่ไร้ขีดจำกัด เมื่อคุณมองว่าตัวเองอยู่เหนือทุกสิ่ง คุณก็พร้อมที่จะเหยียบย่ำทุกอย่างที่ขวางหน้า ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่ง โค้ช หรือแม้กระทั่งสโมสรที่ทำให้คุณยิ่งใหญ่ เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายของตัวเอง ห้า นอกสนาม ภาพลวงตาของสุภาพบุรุษ โอเค ในสนามเราเห็นความเกรี้ยวกราด อีโก้ และความเจ้าเล่ห์ของเขาไปแล้ว ทีนี้เรามาดูชีวิตนอกสนามกันบ้างดีกว่าครับ ภาพที่เราเห็นในสื่อคืออะไร คุณพ่อที่แสนดี Family Man นักบุญที่บริจาคเงินช่วยเหลือคนมากมาย ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ เขาบริจาคเลือดเป็นประจำ จ่ายค่าผ่าตัดให้เด็ก ช่วยเหลือผู้ประสบภัย อันนี้ต้องชื่นชมจริงๆ แต่มันก็มีด้านมืดที่สื่อไม่ค่อยอยากจะพูดถึง หรือพยายามจะลืมๆมันไปอยู่เหมือนกัน แล้วเรื่องที่ใหญ่ที่สุดก็คือ คดีข่มขืนครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ซีเรียสนะครับ ย้อนกลับไปในปี สองพันเก้า ที่ลาสเวกัส ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าแคทเธอริน มายอร์กาได้กล่าวหาว่า Cristiano Ronaldo ข่มขืนเธอในห้องพักของโรงแรม เรื่องราวมันซับซ้อนมากครับ ในปี สองพันสิบ เนี่ย มีการทำข้อตกลงยอมความนอกศาลกันเกิดขึ้น โดยมายอร์กาได้รับเงินไป สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ แลกกับการที่เธอจะไม่พูดเรื่องนี้ให้ใครฟังอีก ซึ่งในตอนนั้นเรื่องมันก็เงียบไป โรนัลโดก็ใช้ชีวิตซุปตาร์ของเขาต่อไป แต่แล้วในปี สองพันสิบเจ็ด เอกสารลับที่ชื่อว่า Football Leaks มันดันหลุดออกมาสู่สาธารณะ และมันก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับข้อตกลงนี้อยู่ด้วย ทำให้ในปี สองพันสิบแปด มายอร์กาตัดสินใจที่จะฟ้องร้องโรนัลโดอีกครั้ง โดยอ้างว่าเธอถูกกดดันให้เซ็นสัญญาในตอนนั้น และสภาพจิตใจของเธอย่ำแย่เกินกว่าจะสู้คดีได้
ฝั่งโรนัลโดปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอย่างแข็งขันนะครับ เขาบอกว่าการข่มขืนเป็นอาชญากรรมที่น่ารังเกียจ ซึ่งขัดต่อทุกสิ่งที่ผมเป็น และทุกสิ่งที่ผมเชื่อ แต่คำถามที่น่าสนใจคือ ถ้าคุณบริสุทธิ์จริง ทำไมคุณถึงต้องจ่ายเงินเพื่อปิดปากใครสักคนตั้งแต่แรก นี่คือคำถามที่ทนายของฝั่งมายอร์กาใช้โจมตีมาตลอด และมันก็เป็นคำถามที่ทำให้ภาพลักษณ์ที่ขาวสะอาดของโรนัลโดต้องด่างพร้อยไปตลอดกาล สุดท้ายแล้วในปี สองพันยี่สิบสอง ศาลในสหรัฐอเมริกาก็ได้ยกฟ้องคดีนี้ไป โดยให้เหตุผลว่าทนายของมายอร์กาใช้หลักฐานที่ได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งมันก็ไม่ได้หมายความว่าศาลตัดสินว่าโรนัลโดบริสุทธิ์นะครับ แต่มันหมายความว่ากระบวนการทางกฎหมายมันมีปัญหา เลยไม่สามารถพิจารณาคดีต่อไปได้ เรื่องนี้มันเลยยังคงเป็นสีเทาอยู่จนถึงทุกวันนี้ คุณจะเชื่อใคร คุณจะมองเรื่องนี้ยังไง มันแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนเลยครับ แต่มันคือรอยแผลเป็นที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตนอกสนามของโรนัลโด ที่ไม่ว่าเขาจะคว้าแชมป์อีกกี่ใบ หรือทำลายสถิติอีกกี่อย่าง มันก็จะไม่มีวันลบเลือนหายไปได้ นอกจากเรื่องนี้แล้ว มันก็ยังมีเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่แสดงให้เห็นถึงความหลงตัวเองของเขาอยู่ตลอดเวลา เช่น การสร้างพิพิธภัณฑ์ของตัวเองที่เกาะมาเดรา คือใครมันจะสร้างพิพิธภัณฑ์ให้ตัวเองตอนที่ยังเล่นฟุตบอลอยู่วะครับ มันคือสุดยอดแห่งความหลงตัวเอง หรือการมีรูปปั้นของตัวเองที่ เออ หน้าตาไม่ค่อยจะเหมือนเท่าไหร่ จนกลายเป็นมีมไปทั่วโลก หรือเรื่องการหมกมุ่นกับรูปลักษณ์ภายนอกของตัวเอง การฉีดโบท็อกซ์ การดูแลผิวพรรณ การแต่งตัว ทุกอย่างต้องเป๊ะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะ แต่บางครั้งมันก็ดูมากเกินไป จนทำให้คนรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้รักใครในโลกนี้มากที่สุด คำตอบก็คือตัวเขาเองไงล่ะครับ
หก การเดินทางสู่ตะวันออกกลางและดราม่าครั้งสุดท้าย หลังจากระหกระเหินไปยูเวนตุส คว้าแชมป์เกาโชเซเรียอาได้ แต่ไปไม่ถึงฝันในแชมเปี้ยนส์ลีก เขาก็ได้กลับมาตายรังที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด การกลับมาที่แฟนบอลเรียกว่า The Romantic Homecoming ช่วงแรกมันเหมือนเทพนิยายเลยครับ ประเดิมนัดแรกก็ยิงสองประตู แฟนบอลร้องเพลงต้อนรับกันก้องสนาม แต่แล้วความจริงก็ปรากฏ ด้านมืดของเขาก็กลับมาหลอกหลอนอีกครั้ง เมื่อทีมผลงานไม่ดี โรนัลโดคนเดิมก็กลับมาครับ คนที่หงุดหงิด คนที่ทำหน้าไม่พอใจ คนที่เดินออกจากสนามก่อนเกมจะจบ คนที่ปัดโทรศัพท์มือถือของแฟนบอลเด็กคนหนึ่งจนพัง
และจุดแตกหักที่ทำให้ตำนานของเขากับแมนยูต้องจบลงแบบอัปยศก็คือ การไปให้สัมภาษณ์กับเพียสมอร์แกน โอ้โห บทสัมภาษณ์นั้นมันคือระเบิดนิวเคลียร์ดีๆ นี่เอง เขาแชร์ทุกอย่าง เขาบอกว่าเขารู้สึกถูกทรยศโดยสโมสร เขาไม่เคารพผู้จัดการทีมอย่างเอริกเทนฮาก เขาวิจารณ์เจ้าของสโมสร วิจารณ์สิ่งอำนวยความสะดวกที่ล้าหลัง วิจารณ์แม้กระทั่งเพื่อนร่วมทีมรุ่นน้อง มันคือการเผาบ้านตัวเองที่สมบูรณ์แบบที่สุด เขาไม่แคร์อะไรอีกแล้ว เขาเลือกที่จะทำลายสะพานทุกแห่งที่เขาสร้างมากับแมนยูเพื่อระบายความคับข้องใจของตัวเอง และแน่นอนว่าหลังจากบทสัมภาษณ์นั้นออกไป สโมสรก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยกเลิกสัญญาของเขาทันที จากฮีโร่ผู้กลับบ้านกลายเป็นคนทรยศในสายตาแฟนบอลอีกครั้ง มันเป็นตอนจบที่น่าเศร้า แต่มันก็เป็นตอนจบที่สมกับเป็นโรนัลโดที่สุดแล้ว คือต้องมีดราม่าและต้องเป็นศูนย์กลางของเรื่องราวเสมอ และแล้วการเดินทางครั้งใหม่ของเขาก็เริ่มต้นขึ้น ที่ไหนนะเหรอครับ ซาอุดีอาระเบีย กับสโมสรอัลนาเซอร์ ด้วยค่าเหนื่อยที่พระเจ้า สูงที่สุดในประวัติศาสตร์วงการกีฬาประมาณ สองร้อย ล้านยูโรต่อปี หลายคนบอกว่านี่คือการหนีมาพักร้อน มาโกยเงินก้อนสุดท้ายก่อนเลิกเล่น แต่สำหรับโรนัลโด เขาบอกว่านี่คือความท้าทายใหม่ แต่ถึงจะย้ายไปไกลถึงตะวันออกกลาง ด้านมืดของเขาก็ยังตามไปด้วยครับ เรายังคงเห็นภาพเขาโวยวายกรรมการ หงุดหงิดใส่เพื่อนร่วมทีม หรือแสดงท่าทีไม่เหมาะสม อย่างเช่น การทำท่าอนาจารใส่แฟนบอลทีมคู่แข่งที่ตะโกนชื่อเมสซี่เยาะเย้ยเขา ซึ่งก็โดนลงโทษแบนไปตามระเบียบ มันเหมือนกับว่าไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าเขาจะไปเล่นที่ไหน ปีศาจที่อยู่ในตัวเขา ไอเด็กขี้แยจากมาเดราที่เกลียดความพ่ายแพ้เข้าไส้ มันยังคงอยู่ที่นั่นเสมอ รอวันที่จะประทุออกมาทุกครั้งที่สิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปอย่างที่เขาต้องการ บทสรุป เทพบุตร หรือซาตาน เราได้เห็นด้านมืดของ Cristiano Ronaldo กันไปแบบจัดเต็มแล้วนะครับ ตั้งแต่เด็กขี้แย จอมพุ่งล้ม ราชาอีโก้ คู่ปรับตลอดกาล เรื่องฉาวนอกสนามจนถึงการเผาบ้านตัวเอง คำถามสุดท้ายคือ ตกลงแล้ว เขาคือเทพบุตรหรือซาตานกันแน่ สำหรับผมนะ ผมว่าเขาคือมนุษย์ครับ เป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์แบบที่สุดคนหนึ่ง แต่เป็นมนุษย์ที่มีความทะเยอทะยานที่จะสมบูรณ์แบบมากที่สุดในโลก ด้านมืดทั้งหมดที่เราพูดกันมา ความเกรี้ยวกราด ความหยิ่งผยอง ความเห็นแก่ตัว ความหมกมุ่น มันคือเชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนให้เขากลายเป็น Cristiano Ronaldo ที่เรารู้จัก ถ้าเขาเป็นคน nice ๆเป็นคนถ่อมตัว เป็นคนยอมคนง่ายๆ เขาจะไม่มีทางผลักดันตัวเองให้มาถึงจุดนี้ได้แน่นอน เขาอาจจะไม่ใช่ต้นแบบที่ดีที่สุดในแง่ของนิสัย แต่เขาคือต้นแบบที่ดีที่สุดในแง่ของความเป็นมืออาชีพและความทุ่มเท การดูแลร่างกาย การฝึกซ้อมอย่างหนัก ความกระหายในชัยชนะ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่นักกีฬาทุกคนควรจะเอาเป็นแบบอย่าง ด้านมืดและด้านสว่างของโรนัลโด มันคือสองด้านของเหรียญเดียวกัน มันแยกออกจากกันไม่ได้ คุณไม่สามารถจะชื่นชมเครื่องจักรถล่มประตูของเขาได้ โดยที่ไม่ยอมรับอีโก้ที่มาพร้อมกับมัน คุณไม่สามารถจะทึ่งในความสำเร็จของเขาได้ โดยที่ไม่เห็นซากปรักหักพังที่เขาทิ้งไว้ระหว่างทาง สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าคุณจะรักหรือจะเกลียดเขา คุณก็ต้องเคารพในสิ่งที่เขาทำได้ ห้า บัลลงดอร์ ห้า แชมเปี้ยนส์ลีก แชมป์ยูโรกับโปรตุเกส ผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของโลกฟุตบอล สถิติเหล่านี้มันไม่โกหกใคร มันคือบทพิสูจน์ของความยิ่งใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากทั้งพรสวรรค์และปีศาจที่อยู่ข้างในตัวเขา แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ายังไง คุณมองด้านมืดของโรนัลโดว่ายังไง มันเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ไหมสำหรับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ หรือว่ามันทำให้ความสำเร็จของเขาด่างพร้อยไป คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ อยากอ่านความเห็นของทุกคนเลย สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน หวังว่าจะเป็นคลิปที่ดูสนุกและได้อะไรกลับไปคิดกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวเจาะลึกสุดมันแบบนี้อีก และ